สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับ
เราอยู่ที่พัทยาครับตอนนี้ครับ
ไม่ใช่ครับเราอยู่ที่รถนะครับผมตอนนี้
ลงไปเลยไป
ไม่เอา
พูดไปเลยขึ้นพูดไปเลย
นี่นะครับที่เราบอกว่าจะพาทุกคนมาเที่ยวกับพวกเรานะครับวันนี้ก็ได้มากันแล
ใช้
ว วันนี้จะพาผมไปไหนอะ
ผมจะพาคุณขึ้นห้อง
อุ้ย
เปิดห้องสำหรับเราสองคน
ไม่อยากขึ้นห้องนอนอะ
ขึ้นบนตัวผมก็ได้อ่ะเล่นไปเลยพูดไปเลยขึ้นพูดไปเลย
ต้องมีไปเดินแบบเล่นทะเลด้วยป่ะ
ใช่
ใช่ไหม
นั่งชูอยู่ริมหาดทราย
โอ้ยนั่งชิลแบบนี้กับคนที่แบบเออนะบรรยากาศมันได้นะ
ได้สิ
วันนี้อากาศดีด้วย
ไม่ได้ดีแค่อากาศนะ
ดีอะไร
หน้าตาเราสองคนก็ดีนะเว้ย
เอ้ยว่าไปนะ
ลอยลอยเอาเลยไหมวัดเลยไหม
เฮ้ยอย่าไปวัดดูรถดูอีกโคตรน่ากลัวเลยวัดได้
วัดเลยไหม
โอ้โห
ไปครับไปเลยครับ
เออ อุ้ยเบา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 ดูทางด้วย
รู้จักดอมเด็กน้อยโตปะ
วันนี้โดนตัวไหนมาเนี่ย อืออืออือ
ไงอ่ะ
เออ ห้องที่เราจะไปพักเนี่ยเป็นห้องสูตรด้วย
อ่าฮะ โอ้ห้องสูตรด้วย
มีอ่างด้วย
อ่ะไฟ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 แฟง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 
เอ้ยตีฟอง ครับ
มีอ่าง
อ่าโมอยู่นั่นแหละ
เนี่ยผมขับรถมือเดียวเนี่ยต่อให้เพราะอีกมือหนึ่งรอคุณจับไงครับ
โอ้ยไหน อุ้ย
คุณไม่จับสักทีอ่ะ
นี่ไง ผมก็ไม่ไม่เคยมี feel นี้เลยนะถ้าห้องมีมีอ่างเนี่ยเราก็ต้องนอนแบบตีฟองไหม
ใช่แล้วน้องตีฟองกัน
เออ เออ
แล้วลงอ่างไปสองคน
ใช่ลงไปทำอะไรกันนะ อันนี้ทุกคนโหโรงแรมโคตรใหญ่อะ
เฮ้ย ข่าว
โหสูงเฉียดฟ้าเลยอะ
โอ้
ขอบคุณครับโห
ขอบคุณครับ
ดูดีน่ารักมากเลย
แต่น่ารักสู้แฟงไม่ได้หรอก
สู้คุณไม่ได้หรอก ไม่ต้องเขินผมพวกเราเล่นเฉย
ผมก็เกลียดคุณจริง
อาลง
ไม่รออะไรมั้ง
มาเยียวมาเยียวรออยู่
อุ้ยที่นี่เขาก็แบบบริการดีเนาะมีพี่ๆเขาแบบมา
โอ้ดูดิมีคนมาต้อนรับเลยเอ้ย
มาขนแบบ เขาเรียกว่าอะไรมาช่วยยกของ
สวัสดีครับ เฮ้ยแฟนคลับหรือเปล่าครับเนี่ย
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอเวลาส่วนตัวนะครับ
อีหยังวะ
ระหว่างที่พี่เขายกขึ้นไปบนห้องเราเราก็แบบมาเดินเล่นกันก่อน
นี่ก็นู
ดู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 
เฮ้ยแฟง เฮ้ย
อุ้ย เฮ้ยจักกา
เฮ้ยอยากสีเหลือง
โอ้โหสีเหลือง yellow เลย
เอ้ยมีด
อีโต้
อยากเตาอ่ะ
อังโล
แฟนมิชู
โอ้ยลูกโม่เลยมึง
เอ้ยไม่ใช่หรอมึงโง่ไง นี่นะครับเราอยู่อ่าหน้าโรงแรม
ที่หน้าโรงแรม Center Point Prime นะครับผมตอนนี้
เซ็นเตอร์พอยต์ไทม์นะครับพัทยาครับผม
ที่มาเพราะว่าอย่างแรกเลยมีสวนน้ำที่แบบค่อนข้างสวย แล้วผมก็เตรียมชุดสำหรับสวนน้ำมาด้วย
อือหือ
แล้วก็ที่มาที่นี่เลยเพราะว่ามีคุณด้วยอิจฉาดิพวกมีคู่มาด้วยอ่ะมากับเพื่อนอะไรใช่ป่ะปกติอ่ะ
หืม เราอยู่ข้างหน้าประตูแล้ว
หน้าห้องแล้วนะครับผม
ครับนี่
ก็ที่นี่เขาจะไปให้ใบคีย์การ์ดมานะครับผมโอเคแล้วก็ต้องเสียบคีย์การ์ดนะครับผม
โอเคเสียบยังไง
นี่
ไม่ใช่
ยอครับเขาจะมีลูกศรเสียบมาให้นะครับ
โอเค
แล้วก็เสียบลงตามลูกศรเลยมับเขาให้นี่
อ่า ปึ๊บแล้วก็ถอดออก
รอฟังเสียง ดึงขึ้นปุ๊บเปิดเลย
ไม่ไม่ใช่เนี่ยผมทำให้ดูโอ๊ย
อ่ะ อ่ะ
อะไรก็ไม่รู้คุณเนี่ย
เออ
เอ้า
อยากฉลาด
เชิญ เอาไป โอ้โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอ้อุ้ย
เฮ้ยห้องหอมอ่ะเฮ้ยหอมจริงว่ะเฮ้ย
อืม เอ้ยไม่ใช่
อื มมาถึงห้องแล้ว มันย้อนแสงไงพยายามแบบโอ้โอ้
เออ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 
โอ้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 คิมิโนโตะเนะ
เออ
มีวิวแบบระดับ โฟร์ เค นี่ อันนี้ก็ขำอย่างเดียวเลย นี่มีด้วยเอาไฟหายอุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสีมันคุ้นคุ้นสีมันคุ้นคุ้น
สีอะไรอ่ะ
สีมันคุ้นคุ้น
คุณคุณ เอามันลงให้คุณหน่อย เรื่องอะไรกันดูไม่รู้อุ้ยเตียงอู้
อุ้ยเตียง ไปแล้วไปแล้วเฮ้ยลุกมาลุกลุกลุกมาลุกมานี่ผมขอบ้างผมขอบ้างถือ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 
อุ้ย นุ่มมากไป
อยากทำมานานแล้วครับทำที่บ้านไม่ได้แม่ด่าครับ
โอเค
โอ้โห
โอ้
มับเขาให้นี่
โห อืมอืมอืม ลง หนักแล้วนั่นแหละ
แม่ด่าทำที่บ้านไม่ได้อะ
โอ้ยเฮ้ย
เตียงโคตรนิ่ม
นุ่มมากอ่ะเด้งด้วย
นุ่มมากเออ ตักกูก็มีเนี่ย
โอเคโอเคโอเค
อืม เป็นไงครับเหนื่อยไหมครับ
เหนื่อยมากเลยโอ้ยมือมือมือเดี๋ยวเราจะไปเล่นสวนน้ำกันนะลงลงเตรียมอะไรมาบ้าง
อืม ไม่นวดตรงไหน ผมเปิดกระเป๋าให้ดู
ไหน
กระเป๋านี่ว่าไปลอโด
อุ้ย
มาครับปั๊บเอ้าเสื้อหาย
เอ้า คุณลืมมาเหรออ๋ออยู่ฝั่งนี้เปิดนะ
อยู่อยู่นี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 ่ พับมาไหมวะพับมากูพับมาจำได้
โอเค อุ้ยอะไรอ่ะ
อุ้ยกล่องเปิด
อะไรอันนี้คืออะไรอ่ะ
กล้องฟิล์มเอาไว้ถ่ายกับคุณไง
อุ้ยมีกล้องฟิล์มอุ้ยอันนี้อันนี้น่ารักจังเลย
ใช่ อันนี้เอาไว้เอาไว้ใส่กล้องฟิล์มเอาไว้ใส่รูป
เฮ้ย
ผมเตรียมพร้อมบอกแล้วผมไม่ได้เอากระเป๋าใหญ่มาเฉยๆ
น่ารักอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะเก่งว่ายน้ำเหรอ
กางเกงว่ายน้ำผม
อ๋อน่ารักน่ารักอันนี้เอาอุ้ยเอาเชือกมาด้วยเนี่ยเอาเชือกมาทำไมเนี่ย
ไงล่ะ ไม่ใช่ยากเลยมันไม่ยากไม่ยากลองใช้ดูก่อนลองใช้ดูก่อนว่าเจ็บไหม
ฮะ อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่เจ็บไม่เจ็บ
เออไม่เจ็บนะใช้ได้นะ
ไม่เจ็บ อุ้ยแล้วท่ามัดมันมันแบบท่ามัดมัน ไม่ได้ เจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บ แล้วท่ามัดมันเซียนด้วยนะ
ไม่เชือกมันมากับกล่องนี่ไงเขามัดมากลัวมันหลุดแต่มันหลุดแล้วไง
อ๋อ อ๋อโอเคเราขอไปเปลี่ยนชุดไปเล่นน้ำก่อนนะครับทุกคน
เออ เออใช่เราไปเล่นน้ำดีกว่า
ใช่อะเอาไปใส่ อ่ะเดี๋ยวผมใส่ให้ อ่ะเร็ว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 
อ่าแน่รู้นะรู้ รู้นะ
เฮ้ย
ยังยังไม่ปิดอีก ตับยาวไปเลย
เหมือน ใครปลุกวะ
ใครปลุก
หลับเนี่ยเฮ้ย
โอ้ย แสงเข้าตา
แสงแยงตาก็ไม่สู้เธอแยงใจ
คมกริบตื่นตามเงาเลย
เอา ใจเย็นๆ เฮ้ยไปเล่นน้ำแบบเย็นๆสบายนะเพราะว่าช่วงนี้ก็อากาศค่อนข้างร้อนนะ
ใช่ ฉันเอาครีมไปถูหลังฉันสิโอเคในท่านแป๊บนึงพี่มา โดนตัวไหนมาวะ
จันฉันมาแล้ว
มาเลย ถูหลังฉันเลย
ไม่เหลือ
ถูเลย
เป็นไง
โอ้ เฮ้ยดีดีดี ทาเลย
โอเคอย่าเกรงมันทายาก
ปกติในนี้ปกติแล้ว
ทำไมต้องกัด
ปกติ ขอ feel แบบนวดนักมวยนักมวยอะเข้ามุมอะ
นี่ไงวะ
มึงไปต่อเองไป ตาผมทายคุณแล้ว ผมเนี่ยเป็นพี่เลี้ยงนักมวยมาก่อน
โอเค
ผมรู้ว่าผมต้องทาอะไร
โอเค โอเค
นะ นี่
พออุ้ยอย่าทาเยอะอย่าทาเยอะ
แบ่งไงแบ่งฝั่งนู้นไงฝากฝากไว้ก่อนฝากไว้ก่อน
เอา โอ้ โอ้เขานวดกันอย่างนี้เลยเหรอ
เอานะเอานะยกหน้าเดินนะ ไม่เดินไม่ไม่ต้องต่อยแล้วนะค่าตัวไม่ต้องเอานะไอ้ที่ฝากไว้อยู่ไหน เออเอามา อ่ามับนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครีมหายครีมหาย
โอเคโอเค โอเค
อ่าทาครีมกันแดดกันเสร็จแล้วนะครับเราจะไปสวนน้ำ The Wave กัน
ไปเลย Let's go อุ้ยอากาศดีอยู่นะ
ดีสิ
โอ้ยดู โอ้
มันน้ำแบบน้ำใสนะ
ใช่
เราไปเดินดูกันครับว่ามีอะไรบ้าง
อุ้ย ผมเห็นโต๊ะพูลตรงนู้น
ปะ
นี่ไงโต๊ะพูล
ชมพูใช่
อันนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบโซนห้องฟิตเนสนะครับเวลาเราแบบเบื่อเบื่ออยากแบบใช้กำลังอะไรเงี้ย
ใช่ฮะ
ก็มาได้ใช่ไหมฮะ
โต๊ะพูลต้องมีสีเนื้อปะนี่นี่นี่ต่อยเสร็จเตะปั๊บปั๊บปึ๊บบิดบิดอยู่ก่อนบิดมาก่อนบิดมาปึ๊บมับระวังหัวนี่ก็แทงปั๊บนี่สีนี้
เฮ้ย
มาถึงแล้วครับ Welcome to the way
ยาว
อ่าวนสามร้อยหกสิบองศาเลยครับโอ้โห ครับ
โอเค เวียนหัวเรา น้ำ
อ่าอุ้ยสวยมาก
โอ้ย
ไปเล่นน้ำตัว
เล่นน้ำกันเฮ้ยดูดิ The Wave ยังมีคลื่นแล้วเมื่อไหร่หล่อลื่นจะมีใจอะครับเฮ้
เฮ้ย โอ้ย
ย
ยืนยังเซเกเรได้ไงอะครับ
เอา ว่าไปนะ เอ้ย
เฮ้ยเราต้องมาขึ้นข้างบนข้างบนข้างบน
ได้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 
เราเป็นสไลเดอร์นะครับมา
ไป
พร้อมครับ ไปแล้วครับ วู้ เปียกแน่นอน ไปแล้วไปแล้ว ทำไมผมลงทั้งหน้าเลยวะ
ลงไม่มีหลักเลยอะลองอีกรอบไหม ฝากช่องเลยนะครับ Amarin Online นะครับผมรายการเราสองคนนะครับ
ครับผม วายไดอารี่นะครับไปครับไปกันเลยครับ
ไป ไป ไปเลย ลงมาดิลง ไม่มีหลักตลอดเลยอะ โอเค
เรากำลังไปที่ คลื่นนะครับผมเพราะว่าทางโรงแรมเขาแบบว่ามีคลื่น
ใช่ครับ
เหมือนคลื่นทะเลเลยครับ
โอ้คนดู
แต่แต่
ชอบมาเล่นแบบนี้ไหม
ชอบไม่ไม่ค่อยได้เล่นไงฮะ
ถึงเราจะตัวโตแต่หัวสมองเราก็ยังเป็นเด็กอยู่นะครับ
ใช่ครับ
การเลี้ยวสิครับ ลงนะ ลงไปเล่นห่วงยางดิ
ว่าใครไปเล่นเด็กเขา
เอ้า ไหนบอกไม่เล่นนะ
ไป ไปเลยลูกเพี้ย ไปดิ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 
หิวไหม
หิวเหนื่อย
นี่ไงทางโรงแรมมีอะไรให้เรากินด้วยเล่นน้ำเหนื่อยๆใช่ไหม
บริการดีแบบเกินปุยมุย
เออโหมีเฟรนช์ฟรายมีเบอร์เกอร์นะครับ
มีทั้งเบอร์เกอร์เฟรนช์ฟรายไก่ทอดแล้วก็พิซซ่าด้วยนะครับ
โหกูจะกินอะไรผมขอลองเฟรนช์ฟรายก่อนแล้วกัน
ขอ อ่ะใจตรงกันอ่ะ
โอเค อันนี้ผมป้อนผมป้อน อืม เป็นไงอร่อยไหม
อืม มามาป้อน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  อ่า
อืม อร่อยเราไม่ได้หิวแน่นะวิ
ไม่หิวไม่หิวเฉยๆเลย
อืม
โอ้ยปากเปิดปากเปิดปากเปิด ปากเปิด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 ไม่ไหวโอ้ย
ไปครับทุกคนครับเดี๋ยวเราไปนวดต่อเลยไป เอาปากเปิดเหรอ อันนี้คือนวดนวดไหล่นะแม่เนาะ
เป็นคอบาไหล
ก็บาไหล่นะแม่รู้สึกไงบ้างสบายไหมลง
สบายแม่กดดีมากอันนี้ไม่ได้อวยอันนี้จริงๆไม่แรงไปและไม่เบาไปคือแบบเล่นน้ำเสร็จไม่เมื่อยหรือว่าแบบ
เนาะ
ต้องการแบบความสบายก็มานวดได้แบบโรงแรมนี้โอเคเลยอ่ะ คือครบจริงๆเลย โอ
อ่า
้
บีบจนปากเบี้ยวไปเลย <laughs> เฮ้ยเอาจริงนะแบบนี้ผมหลับได้เลยเนี่ย
มันฟินซะเหลือเกิน
นวดมือนี่เราต้องเริ่มนวดยังไงก่อนแม่เนี่ยวางนี้ เออแม่เออ
ไอ้น้องแฟรงค์ทำเป็นน่ะ
ใช่
อุ้ยจ๋าเดี๋ยวได้จับมือดาราเนาะ
โอ้ย
แม่จับบ้างสิ
โอ้ย
อ่ะ สบายมากอ่ะรักโรงแรมนี้ที่มีนวด และมีเธอด้วย เฮ้ย หอมจิบ ใครมาครับก็อย่าลืมนะครับว่าที่นี่มีนวดด้วยนะครับผม
ครับผมถ้ามาเนี่ยถ้ามาตรงเวลาอาจจะเจอหมอนวดหล่อๆแบบนี้ก็ได้
ใช่ ถ้าเรานวดเสร็จเราก็จะไปอาบน้ำกันเดี๋ยวเราจะไม่สบายครับก่อนไปผมขอนวดให้แฟนบ้าง
นวดอะไรอ่ะ
นวดนวดนวดมือนวดมือนวดมือ
โอเคนวดมืออ่ะ
เขาให้มือประสานกันก่อนทำงี้เอาอาอ้าวมาข้างหนึ่งนี้ แล้วก็ทำงี้ แล้วกำ ที่มีโนโต้เตเตเต
ทำไม
หลังจาก
ที่เราไป The Wave กันมา
ใช่
และตอนนี้
นี่เรากำลังแช่อ่างกันอยู่เดี๋ยวนี้
โอ้ my god
ตีนมึงอะ จะซนให้มาก
ทำไม มึงขึ้นเหรอ
มึงนั่นสิ ขึ้นขึ้นลงลงมึงเป็นบ้าหรือไงฮะ
มึงก็รู้ว่าไอ้บ้านั่นมันจีบมึง มึงก็ยังเล่นกับมันอีก
ฮะเราคบกันมาเกือบจะสามปีแล้ว มึงยังคิดว่ากูจะไปเอาคนอื่นอีกงั้นเหรอ
มึงก็ลองไปเอาดูสิ กูก็จะได้ไปเอาคนอื่นบ้างเหมือนกัน
ตรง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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ยใจเย็นใจเย็นโอเคพูดถึงอ่าที่เราไป
อ่ะ
<laughs> เล่น The Wave กันมาก็คือเอาจริงอ่ะมันมีแต่เด็กเล่นคือผู้ใหญ่อย่างเรามันก็ไม่ได้เล่นอะไรมาก
ใช่ ใช่
ถึงเราจะตัวโตแต่หัวสมองเราก็ยัง
ใช่
คือผู้ใหญ่อย่างเรามันก็ไม่ได้เล่นอะไรมาก <laughs> เฮ้ยเป็นไงเล่นน้ำสนุกไหม
อ๋อก็โอเคอ่ะ
หรอ
คือถือว่าคุ้มกับที่เราจองมาเว้ย
ใช่เอาจริงๆมันดีมากเลยมีอ่างแบบว่าคือนอนแช่กันได้สองคนแบบเนี้ย
เออ
คือมันดีอะเนาะทุกคนชอบให้เราอยู่ด้วยกันแบบมาเล่นน้ำด้วยกันมา
หายาก
ใช้ชีวิตด้วยกันแบบนี้ไหมครับ
ทุกคนอาจจะแบบออกความคิดเห็นได้ว่าอยากให้พวกเราไปไหนไปทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าใครชอบนะครับผมก็ฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับผมบ๊ายบายบายบายไปก่อนก่อน
อ่ะเอ๊ะ อ่านะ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 ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้จ้า มึงรู้กันดิ
เฮ้ยอย่าดูคนก็รอดูอยู่ <laughs> อย่าสิ
เอ้ ย
แกไม่ไม่มีทางหรอกไม่หรอกไม่หรอก
พี่ทีมงานเขาบอกว่าอะไรนะ
บอกว่าเดี๋ยวเราโยนขึ้นห้องไปเลย
โยนขึ้นห้องเลยเนาะ
บรรยากาศดีๆแบบนี้นะครับ อยู่กับเราสองคนนะครับผมวันนี้ดีเจหลงลีกับดีเจแฟรงค์นะครับ
โอเค ครับผม
ว่าไปไป
โย
โยเออ
ปวดหัว
เหนื่อย ไม่เอาไม่เอานะ